วิทยาลัยนานาชาติ บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง วีรปริยาอ้นจำปา บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งสุภาสิรินีอำมาตย์ทิติชยารมพิพัฒน์บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองบงกฎจันทแสน พุทธกัญญานีเชื้อบุญมา ปิยากรคำวงจักรพงศ์โกรฟ เทียรดาอัมพันธ์พิสุทธิ์ บูรพาศรีประเสริฐกุล พงวุฒิโพลทัน สุภัตราเงินพิสุทธิ์ศิลป์บริหารธุรกิจบัณฑิต กันนิกาหานกิ่ง กิตพัฒน์จรุงศิรวัฒน์กัญญารัตน์วิชาชัย การธิดาโคตนนท์ การศินีคงคาหลวง เข็มจิราสวัย จุลจักรลิ้ม เจตประทุม เฉลิมชัยพวงแก้ว ณัชชาปิยรัตนกุล ณัฐริกาสุดสะอาด ณัฐยาเหล่าชัยกุล นิชากรวิชัยโย ทิพยรัตน์หงโต ธนภูมิมีทองหลาง ทันชนกหมื่นเฮา ทีวราภาดวงระว่า เบญจวรรณสุขขันธ์ ปริศนาบุปผา พนวดีศรีนางแย้ม ภัทรพลตั้งกิตติพล ภัทรภาศรีสวัสดิ์ ภูกิจรัตนมงคลกุล ยลดาค่อมสิงห์ รัชชานนท์ ลีอนันต์ศักดิ์สิริ รุ่งทิพย์ ทิพมาเมืองคุณ วรเมธ คิสาลัง วัชรีวรรณเทศทิม สริตาโพชัยแสน สิริยาประชันกาญจนา สุทิสามูลอาสา หทัยชนกลิ่นคุ้ม อัคคปัน รัตนมาทิพย์ อุดมลักษณ์กัญญามา เอมิกากุลแก้ว ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ยานินีทรงประโคน เอริกาโอบาดู ปฏิมากรหลวงราชา ขวัญชนกทองจำรัด สิริกรระวังสำโรง อภัสนันกิจพรสิริกุล วีรวัฒน์วุฒิสาร วรัตน์สิริกิจ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง พสิตราประหลัดศรีช่วย สรสิทธิ์จันใจเด็ด ช่อพฤกษาตรีศกประพฤติ ลินดาประภาสายพิมมาดาพิรม ธีรพัฒน์นิมิยะ อลิสาปการโถ จิรัชยาทักทวง ศิลปศาสตร์บัณฑิตกรเอกชำนาญเนา กุลนิดาพัฒนสิงห์เกษมศักดิ์อุ่นแก้ว
ขวัญณัชชาสอนบุญช่วยจิตตานนทีระธิธิโพธิพงศ์จิตานุภาสศรีชนะนันท์สังกันหาชนันชิตาประกอบผลชนาสินพึ่งชาติ ชาญชนหงวนบุญมากนัทนิชาทองเจือ ชาดาพฤกษานิยพงศ์ทิติภูมิคุณจันทึกนภาพรแสนดาหมื่นนรมนเรไรสะน้อย ทันทัชพรเสรีอำนวย นาดีโซเมอร์ฮาร์เดอร์ นิชนันสมรือแสนนิดาลันโทนผุย ปนรัตน์วานิชวุฒิชาติพรประวีจำปาหอมพันภักษาสุปรมพลอยพลอยชมพูอุ่นโรจน์พันธวัฒน์ดีรักษาพิจิตราศรีปัจฉิมพัสชนวรรณมาโสภูริสาสีทาหาร ราวิพัฒน์ชัยแสงฤทธิ์รักสิทธิ์กองบุญมาวรรณการสกลมุลสิริวาสิตาอุเทนรัตน์วร วิรมนแถวโนนงิ้ว วีระยาสิงห์อ้น ศาสพิมพ์ตั้ง สุภชีพ สิริจันทร์ สินีพรจิตไทยสงฆ์ สุพัฒน์ไกรวิสิทธิกุล อภิวัฒน์ดาวพักขนันท์ ออนปรียาพงษ์พัก ภัคพลพลากุล นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ณัฐิชานาศรี กฤตินวงศ์ป้อม นิติธรรมศรีธาดี วีรพลเอียกิจไพศาล นิเทศศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปิยธิดาปานคำ นิเทศศาสตร์บัณฑิต ธนพัฒน์ซื่อตรง พรกฤษงามอุดมเกียรติ พุทธิพงษ์พรหมภักดี วัชราพรเยี่ยมนิคม ศิวกรศรีหนองบัว อริศราพันจันดา ยาธิตานครจิต